A monkey.
เฮ้อ ทำไมวันนี้รู้สึกตัวร้อนๆ ร่างกายอ่อนเพลียจังเลยเนี่ย เฮ้ย หรือว่าเราติดโควิดแล้วเนี่ย ลองวัดอุณหภูมิหน่อยดีกว่า โอ้โห 38.3 เลยเหรอเนี่ย
Wow.
โอ้ย ตายแล้วเรา โควิดแน่นอนเลยงานนี้ โอ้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 ยทำไงดีเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว โทรหาซารู้ดีกว่า สวัสดี ซารุ
เอ้ยสวัสดีเพื่อนแสมเป็นอย่างไรบ้าง
เออ ซารุ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะตอนเนี้ย อ่อนเพลียมีไข้ด้วยอะ ฉันต้องติดโควิดแน่ๆเลย ซารุ ทำยังไงดี ซารุบอกฉันที ฮือ
ใจเย็นๆแสมอย่าเพิ่งวิตกไป ลองคิดดูดีๆนะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแสมได้ไปทำอะไรที่เสี่ยงๆเหล่านี้หรือเปล่า เช่นสัมผัสสิ่งของสาธารณะแล้วลืมล้างมือ ลืมใส่หน้ากากอนามัยหรือลืมพกเจลแอลกอฮอล์เมื่อออกข้างนอกหรือเปล่า แอบออกไปตี้ข้างนอกบ้านหรือเปล่าฮ่าฮ่าหรือไม่ก็ใกล้ชิดกับใครเป็นพิเศษอี
เอ๊ คิดก่อนนะ ฉันน่ะอยู่บ้านตลอดเวลาเลย ไม่กล้าออกไปพบใครหรอก ซารุ
งั้นซารุก็ว่าไม่น่าจะมีอะไรที่เสี่ยงนะ งั้นเอาอย่างนี้ นี่เลย ชุดตรวจโควิด antigen test ด้วยตัวเอง
ว้าว ซารุสอนเราหน่อยดี
เรามาตรวจโควิดด้วยตัวเอง ด้วยชุดตรวจแอนติเจนนี้กันเถิดไปกันเลยสำหรับชุดทดสอบ antigen kit นี้ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ในการตรวจกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
Okay.
ตลับทดสอบ ก้านสำลีสำหรับ swab หลอดใส่น้ำยาสกัดหรือน้ำยา test ฝาหลอดหยด และเอกสารกำกับชุดตรวจสำหรับเอกสารกำกับชุดตรวจ แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ควรอ่านเอกสารเหล่านั้นให้ดีนะครับ ในขั้นแรกเลย เราจะต้องล้างมือของเราให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ และทำความสะอาดรอบๆบริเวณที่เราจะวางชุดตรวจก่อนนะครับ โดยอาจจะใส่ถุงมือเพื่อกันการสัมผัสกับสารคัดหลั่งในร่างกายของเราเอง ฉีกซองไม้สวอปออกมาอย่างระมัดระวัง ห้ามเอามือไปสัมผัสบริเวณที่เป็นสำลีสำหรับสวอปโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะทำให้ผลการทดสอบของเราคลาดเคลื่อนได้ เนื่องจากว่ามีเชื้อโรคจากที่มือเราปะปนเข้าไป ให้เราจับไม้สวอปที่ด้ามตามถนัดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสวอปโดยการเงยหน้าขึ้นนิดนึง เสร็จแล้วแยงไม้สวอปเข้าไปในโพรงจมูกอย่างช้าๆ โดยเริ่มจากข้างซ้ายก่อนก็ได้ ระยะหวังผลก็คือแยงลึกเข้าไปประมาณ 2-2.5 เซนนะครับ หมุนเบาๆ 5 รอบนะครับ เสร็จแล้วก็มาแยงจมูกทางขวา ทำเหมือนเดิม หมุนเบาๆอีก 5 รอบครับ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ จากนั้นนำไม้สวอปมาใส่ลงในหลอดน้ำยาสกัด หมุนไม้สวอปประมาณ 4-5 รอบ พร้อมกับบีบก้นหลอดด้วยนะครับ เพื่อให้เชื้อที่เราเก็บมานั้นได้ละลายลงในน้ำยาตรวจให้ทั่ว จากนั้นนำไม้สวอปออก และปิดด้วยจุกฝาหลอดหยดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็หยดน้ำยาลงในตลับทดสอบ ตามจำนวนหยดที่ชุดตรวจกำหนดนะครับ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อ เพราะฉะนั้นอ่านฉลากให้ดีก่อนใช้นะครับ รอผลอ่านตามช่วงเวลาที่ชุดตรวจกำหนด โดยมากก็จะประมาณ 15-30 นาที และห้ามอ่านผลอ่านก่อนหรือหลังเวลาที่กำหนดนะครับ ไม่งั้นผลจะคลาดเคลื่อนได้ เวลาผ่านไป หลังจากนั้นเราก็มาเช็คผลที่ตลับทดสอบกัน ถ้าปรากฏแถบสีแดงคู่ 2 ขีด ที่แถบทดสอบ T และแถบควบคุม C แสดงว่าติดเชื้อนะครับ ถ้าปรากฏสีแดงเพียง 1 ขีด ที่แถบควบคุม C เพียงอย่างเดียวนั้น แสดงว่าไม่ติดเชื้อครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผลแสดงว่าไม่ติดเชื้อก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับ หากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง อาจจะอยู่ในระยะฟักตัว ควรทำการแยกตัวและทดสอบซ้ำอีกครั้งภายหลังใน 3-5 วัน หรือหากมีอาการของโรคโควิด ก็ควรทำการทดสอบเลยทันทีนะครับ กรณีผลการทดสอบเป็นบวก ให้แจ้งหน่วยบริการหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ และแยกกักตัวเองจากผู้อื่นเพื่อลดการแพร่เชื้อ เช่น แยกห้องน้ำ ของใช้ส่วนตัว หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสัตว์เลี้ยง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หมั่นสังเกตอาการตัวเอง หากมีอาการหายใจลำบาก ควรติดต่อขอรับการรักษา หรือแจ้งผู้ใกล้ชิดให้ทราบนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงจากการสัมผัส และควรได้รับการทดสอบการติดเชื้อต่อไปครับ อ๋อ หลังจากทดสอบเสร็จแล้วควรแยกทิ้งอุปกรณ์ทดสอบด้วยนะครับ เพราะถือว่าเป็นขยะติดเชื้อนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับเชื้อไวรัสโควิดยังคงระบาดอยู่นะครับ ทุกคนควรระวังตัวและรักษาสุขภาพด้วยนะครับ โดยความห่วงใยจากซารุและ Amoney ครับ บัตรกดเงินสด Amoney บัดดี้เรื่องเงิน สวัสดีครับ บ๊ายบาย